ค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้เป็นเขาเรียกว่าปีใหม่ของปี 2564 แล้ว พอดีเรามีพระกุ เราจะมาบอกเรื่องราวดีๆของพระกุกลางทุ่งที่สร้างปี 2450 ถ้านับปีนี้ 2564 แล้วก็ราวๆ100 กว่าปี เป็นพระกุที่มีเกจิอาจารย์ 3 รูปแห่งเมืองอโยธยา คือจะมีหลวงพ่อฉ่ำวัดกลางทุ่ง หลวงพ่อแป้น วัดท่า หลวงพ่อทรัพย์ วัดใหม่ปากบาง โดยอดีตพระ3รูปเนี่ยค่ะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับนี่วิทยาคม โดยเราจะขออนุญาตให้ท่านดูองค์แต่ละองค์ของ โดยลักษณะแบบก็คือจะเป็นพระซุ้มทองเนี่ยค่ะ จะเป็นพระซุ้มทองนี่ โดยตำหนิท่านจะต้องจำในส่วนของตัวรูปแบบของพระกุนี้ให้ได้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นฐานสูงนี่เป็นฐานสูง แล้วก็เป็นปางสมาธิเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีองค์ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่วงนี่เป็นซุ้มทอง พยายามดูตำหนิดูอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนี่เนื้อของพระกุรุ่นนี้จะเป็นเนื้อจอกหยาบๆเนี่ยค่ะ อยากให้ท่านได้ดูในส่วนของตำหนิของพระเกศเนื้อจะออกหยาบๆของพระกุที่นี่ โดยการทำพระกุรุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการเขียนและลบผง แล้วก็เขียนและลบผงจนได้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็นำไปผสมกับดินเหนียวของวัดกุกลางทุ่ง เมื่อผสมเข้า แล้วก็นำไปกดพิมพ์ปุ๊บ พอกดพิมพ์ปุ๊บเสร็จ แล้วก็เอาไปเผาอีกที ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็โดยจำนวนที่ทำเนี่ยก็คือ 48,000 องค์ ตามจำนวนของพระธรรมขันธ์ และได้ทำพิธีปลุกเสกทั้งหมดเสร็จแล้วก็เอาไปบรรจุในพระเจดีย์ในพระกุกลางทุ่งนี่ค่ะ ขออนุญาตให้ดูความงามขององค์ท่านนี่เนี่ยค่ะ จะให้ทุกคนได้เห็นความละเอียดของการกดพิมพ์ของเมื่อ100 กว่าปีเนี่ยค่ะ ตรงช่วงแขนนี่ช่วงแขนขององค์ท่านเนี่ยจะมีรอยลึกของการกดพิมพ์ อันนี้ที่ตรงที่เป็นมือสองอันจะเป็นในส่วนของตัวลาดำที่เกิดขึ้นจากองค์พระ เนี่ยค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนตรงนี้จะเป็นตัวฐาน ตัวองค์พระตัวนี้จะเป็นฐานสูงเนี่ยค่ะแล้วมันจะมีปุ่ม กดเนี่ยให้ตำหนิให้จำพิมพ์พระไว้ด้วยค่ะว่ามันเป็นแบบไหน นี่องค์พระ แล้วก็จะเป็นรูปด้านข้าง นี่ เนี่ยองค์พระแล้วก็ เนื้อข้างหลังจะเป็นเนื้อหยาบๆแล้วก็จะมี นี่ เป็นเนื้อลาดำเป็นเนื้อจะหยาบละเอียดจะสังเกตได้ง่ายๆแต่ต้องให้จำในส่วนของตัวพิมพ์พระก่อน นี่ จะให้เห็น จะได้เห็นความละเอียดขององค์พระ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ตั้งแต่ ซุ้มทองตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ ความละเอียดของตัว นี่ ของผงของดินเหนียวของวัดกุกลางทุ่งเนี่ยค่ะ นี่แล้วก็จะเป็น ของตัวซุ้มทองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแขน เนี่ยค่ะความลึก ของตัวองค์พระ เนี่ยค่ะ ก็ ตัวลาดำที่เกิดขึ้น ก็ตัวนี่ฐาน องค์พระเนี่ยค่ะ นี่ให้ชมความงาม พระกู่ร้อยกว่าปีความงามยังสวยมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้เป็นฐานพระ นี่ทำกับมือแท้ๆกดออกมาจะมีเป็นในส่วนของ รอยนิ้วมือของ ที่ยังกดอยู่ นี่ ก็เป็นรา นี่จะเห็นชัดก็ได้ไม่ต้องส่องก็ได้เนี่ยค่ะ นี่ เนื้อจะหยาบๆนี่ จะมีผงวิเศษต่างๆ ที่คลุกเคล้าอยู่ใน พระเนี่ยค่ะจะเป็นลาดำๆที่เกิดขึ้นพระร้อยกว่าปี จะมีตำหนิในส่วนของตรงนี้ เกิดขึ้น การดูแลรักษาขององค์พระ บางครั้งทำให้มีเกิดลาบ้างมีเกิดอะไรเงี้ย แต่ยิ่งมองบางคนถ้าเกิดว่าชอบพระกุจะชอบจะเห็นความสวยขององค์พระ ขึ้นมาอย่างเราเองเนี่ยเราก็เป็นคนที่ ดูพระไม่เป็น เอาแต่ว่าเรามีเพื่อนเราจะเรียกว่าเซียนกิจเขาก็จะเก่งเขาก็จะพยายามหาพระกุโน่นนี่นี่นั่นมาเราก็จะพยายามเช่าแล้วก็เก็บพระแท้ไว้แต่การเก็บของเราเนี่ยเราก็ไม่ได้มีแบบ เงินทองมากเราก็พยายามเก็บ พระกุที่ไม่ถึงกับแพง แต่เราพยายาม เก็บศิลปะ ของพระกุแต่ละที่เอาไว้ศึกษาเอาไว้ดูว่าใช่พระองค์นี้จะต้องดูจากพิมพ์ให้ได้ ก่อนตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ พระเกศมีซุ้มทอง มีเนื้อนี่มีพิมพ์ เป็นฐานที่ถูก ส่วนด้านหลังเนื้อจะหยาบ เนี่ยค่ะจะเป็นเนื้อแบบนี้ เหมือนกันส่วนอีกอันอีกองค์หนึ่งจะเป็น เหมือนกันแต่อันนี้จะผิว ความคมชัดอันนี้เนี่ยค่ะเป็นซุ้มทองเหมือนกัน นี่ ซุ้มทองแล้วก็มี ลา เป็นลาดำที่ พระที่ค่อนข้างเก่าจะมีลาเกิดขึ้น เนี่ยค่ะ ความงามของแล้วก็มีฐาน จะมีตำหนิเนี่ยค่ะ จะเป็นจุดตรงนี้ ตรงนี้นิดนึงใช่แล้วก็ตัวฐาน นี่เราไม่ต้องใช้ ตัวกล้องส่องก็ได้ค่ะดูจากได้เลยจากกล้องได้เลยเนี่ยค่ะ ตัวซุ้มทองเนี่ยค่ะ เนี่ยซุ้มทอง นี่ เส้นเนี่ยมีความละเอียดยังอยู่เลยเนี่ยค่ะเนี่ย นี่แล้วก็เป็นปางสมาธิ นี่แขนวงตรงนี้ก็จะมีการลึกของตัวองค์พระนี่ตัวเส้นตรงนี้ออกมา เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นปางสมาธินี่ตัวก็ตัวฐาน แป้นตรงเนี้ยพิมพ์บล็อกเป็นพิมพ์เดียวกันเนี่ยค่ะจะเป็นฟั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 นปุ๊บแล้วจะมีบล็อกจุดตรงนี้อีกหนึ่งอันที่เป็นจุดสังเกต แล้วก็ตัวฐาน จะมีตัวเว้านี่จะสังเกตแป้นนี้ได้ ฐานแล้วก็ด้านหลังขององค์ท่าน เนี่ยค่ะ จะเป็นเนื้อหยาบๆเนื้อหยาบๆแล้วก็จะมี ทรายของดินของวัดกุกลางทุ่งเนี่ยค่ะ จะมีโปรอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีในส่วนของ เขาเรียกว่าของ ที่นำมาร่วมทำพระเนี่ยค่ะ อยู่ข้างหลังด้วยความงามของ ท่านจะสวยมากบอกเลยพระร้อยกว่าปี ได้ความงามได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะเป็นการเก็บรักษาที่ค่อนข้างจะโอเคมาก นี่ก็อีกองค์หนึ่งเดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยว เผื่อให้คนจะได้ เก็บเอาไว้ดูเผื่อไว้เป็นว่าโอเคเรามีแบบนี้แล้วนะพระถูกพิมพ์ถูกเนื้อ แล้วก็เก็บเอาไว้เพราะว่า พระกุเดี๋ยวนี้หายากแต่พระกุรุ่นนี้ก็ยังมีที่จะเขาเรียกประกวดพระอยู่ ใครที่ชอบเป็นสายประกวดพระก็สามารถเอาพระองค์นี้ไปประกวดได้ นี่ สมทอง ปางสมาธิ นี่ ก็เป็นฐานที่ค่อนข้างสูง นี่ก็ด้านหลัง นี่ด้านหลังจะมีนี่ เป็นนิ้วมือ เป็นจุดลาดำนี่ เป็นมวลสารที่อยู่หลังพระเนี่ยจะค่อนข้างเห็น นี่ ใช่ เนี่ย สวยมากๆเลย ใครที่ชอบในส่วนของ พระกรุแนะนำพระกรุ กลางทุ่งมีไว้สักองค์นะคะ เพราะบอกเลยว่า ท่านจะมีเขาเรียกว่าณเมตตา หลายๆอย่างชื่อเสียงหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หากใครชอบ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะพยายามหาพระกรุที่เป็นเนื้อผงมาให้ดูอีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เอพัดยงนะคะ ขอบคุณค่ะ